การขึ้นทะเบียนนายจ้างมีขั้นตอนและใช้เอกสารอะไรบ้าง วันนี้เรามาไขข้อสงสัยกันค่ะ ช่องทางการขึ้นทะเบียนนายจ้างกรณีเป็นนิติบุคคลมี สอง ช่องทางคือ ช่องทางที่ หนึ่ง นายจ้างยื่นเอกสารหลักฐานขึ้นทะเบียนนายจ้างต่อสำนักงานประกันสังคม กรุงเทพมหานคร พื้นที่ จังหวัด สาขา ที่สถานประกอบการตั้งอยู่ ช่องทางที่ สอง นายจ้างขึ้นทะเบียนนายจ้างผ่านเว็บพอร์ทัล บิท ดอท กอฟ แชนแนล ดอท จี โอ ดอท ที เอช สามารถขึ้นทะเบียนนายจ้างได้ที่สำนักงานประกันสังคม โดยแบ่งเป็น สอง กรณีดังนี้ หนึ่ง กรณีนายจ้างเป็นนิติบุคคล ยื่นเอกสารขึ้นทะเบียนนายจ้างต่อสำนักงานประกันสังคม ในพื้นที่ที่สำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ สอง กรณีนายจ้างเจ้าของคนเดียวกิจการร่วมค้า ยื่นเอกสารหลักฐานการขึ้นทะเบียนนายจ้างต่อสำนักงานประกันสังคม ในพื้นที่ที่อยู่ตามทะเบียนราษฎร์ของนายจ้างหรือสถานประกอบการ และเอกสารในการรับขึ้นทะเบียนนายจ้างแบ่งเป็น สาม กรณีดังนี้ สอบถามข้อมูลกองทุนเงินทดแทนเพิ่มเติมได้ที่สายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก ให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง